สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เอาแหวนทอง2สลึงค่ะมาให้ได้ชม คือต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบแหวนวงเล็กๆ หน้าเล็กๆ ไม่เหมาะอย่างยิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้เราจัดแต่แหวนหน้าใหญ่ๆ กว้างๆแบบนี้มาให้รับชมกัน ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าสำหรับแหวนในคลิปนี้ค่ะก็จะมีขนาดและไซส์ตามที่โอได้แจ้งไปเลย แล้วเริ่มจากไซส์เล็กๆก่อนไปจนกระทั่งถึงไซส์ใหญ่ๆค่ะต้นกันที่วงแรกค่ะสำหรับวงนี้น้ำหนัก2สลึงนะคะ แล้วก็ทั้งหมดในคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไซส์2สลึงเท่านั้นค่ะ วงแรกแหวนคล้ายๆลาย infinity นะคะ น้ำหนัก2สลึงและวงนี้มีไซส์ 48 ค่ะ แบบที่2ค่ะ หน้ากว้างสะใจกันไปเลยนะคะสำหรับแหวนใส่นิ้วนางชิ้นเล็กๆไซส์ 49 สำหรับสาวตัวเล็กที่ชอบอะไรใหญ่ๆ แบบที่3กันนะคะ เต็มข้อนิ้วมากๆเลยค่ะสำหรับไซส์ 50 วงนี้นะคะนี่ เป็นงานแบบ2กษัตริย์ด้วยค่ะ แล้วก็ลักษณะคือเป็นลายคลื่นนะคะ มีขาแบบก้านเงา4ขาค่ะ เชื่อมติดกันตรงบริเวณท้องวงนะ แบบที่4ค่ะ เมื่อกี้ว่าหน้ากว้างๆแล้วใช่ไหมคะ มาเจอวงนี้ค่ะไซส์ 50 นะคะ หน้ากว้างมากถึงแบบข้อพับนิ้วเลยนะคะ แต่ยังสามารถกำนิ้วได้นะคะ ถึงจะแบบไม่ค่อยสะดวกมาก แต่สำหรับคนที่คุ้นเคยกับการใส่แหวนหน้ากว้างก็จะชอบลายที่แบบ เต็มเต็มนิ้วแบบนี้อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ มีลักษณะโค้งมนนะคะ แล้วประกอบไปด้วยทั้งหมด 9 ชั้นค่ะ นี่ ด้านท้องด้านข้างนะคะ ด้านข้างวงแหวนจะมีความ slope ลงค่ะ slope ลงแบบนี้ ท้องแหวนเป็นงานเกลี้ยงเชื่อมติดกันไซส์ 50 อีก 1 วงค่ะนะคะ หน้าค่อนข้างเต็มใหญ่สวยนะคะ ถึงจะไม่ใหญ่เท่าเมื่อสักครู่ที่แบบ สุดข้อพับนิ้วเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็สวยงามแล้วก็ขาใช้ก้านเงาล้วน4เส้นนะคะ ด้านหลังก็จะเชื่อมติดกันเอาไว้แบบนี้เลย แบบที่ 6 ค่ะ หน้าก็ยังคงกว้างๆนะคะ เป็นงานแฟชั่นสวยๆค่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนี่ ก็คือ จะเหมาะสำหรับคนที่แบบเหงื่อเยอะด้วย แต่ชอบใส่หน้ากว้างๆนะคะ ปัญหาของแหวนหน้ากว้างเนี่ยมักจะอยู่ที่ว่าเวลาเราสวมใส่แล้วมันจะอับนะคะ หรือว่าจะทำให้นิ้วเปื่อยง่ายสำหรับใครที่ชอบเนี่ยวงนี้ได้ทั้งความแฟชั่นและได้ทั้งความใส่สวยไซส์ 50 ค่ะ เป็นวงที่ 7 แล้วนะคะสำหรับแหวนหน้ากว้างแบบนี้ค่ะ นี่สำหรับวงนี้นะคะ เราเรียกว่าลายคอนโด 7 ชั้นค่ะ มีลักษณะการทำสีสลับกันนะคะ เป็นแบบเลเซอร์ทองคำขาวสลับด้วยสีทองค่ะ บริเวณด้านข้างค่ะ มีการ slope ลงเพื่อให้เรากำมือกำนิ้วได้ง่ายนะคะ แล้วก็ลักษณะคือโปร่ง ระบายความร้อนแล้วก็เหงื่อได้ดีนะคะบริเวณท้องแหวนค่ะก็เป็นงานเกลี้ยงๆนะคะสามารถจับกำนิ้วได้สบายๆเลยต่อไปค่ะเป็นแหวนปีกนกนะคะแบบที่8ค่ะสำหรับวงนี้นะคะน้ำหนักทองอยู่ที่2สลึงและไซส์อยู่ที่51ค่ะ2สลึงไซส์51แบบหัวใจคู่ค่ะตัวนี้ก้านแหวนน่ารักมากนะคะเหมือนเอา2วงมาประกบกันค่ะด้านท้องแหวนค่ะเป็นงานทับลายนะคะแหวนขาแหวนเนี่ยจะไม่ใช่งานแบบเงาเงาเกลี้ยงๆค่ะ นี่ลายหัวใจสวยมากค่ะ ไปเป็นแบบที่11ค่ะอีกหนึ่งลวดลายนะคะเดี๋ยวดูไกลนิดนึงจะได้เห็นเต็มนิ้วนิดนึงนะคะ ใส่ออกมาค่อนข้างสวยใหญ่เต็มหน้านิ้วนิดนึงไซส์51ค่ะ นี่เลย แบบที่11แล้วนะคะสำหรับวงนี้ขนาด52ค่ะมีความกว้างของหน้าแหวนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะเป็นลายหัวใจค่ะแล้วก็ก้านแหวนนะคะก็จะเป็นลาย เงาแต่ว่ามีการตัดลายให้ขึ้น แบบวิ้งวิ้งนิดนึงนะคะแล้วก็ส่วนท้องแหวนเนี่ยสามารถกำนิ้วได้สบายนะคะดูจากลักษณะการกำนิ้วของโอค่อนข้างสบายเลยค่ะนี่ค่ะไซส์52ค่ะ ที่12ค่ะเป็นไซส์52นะคะดูรายละเอียดของลวดลายสิคะอันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะมีการตัดลายสวยงามมากๆพื้นแหวนค่ะเป็นงานแบบตัดลายขนแมวนะคะจะเป็นทรายๆเป็นเส้นๆนะคะพร้อม ตัด ให้ดูขึ้นเงาเป็นลายตารางค่ะ สำหรับวงนี้ไซส์52ค่ะแบบที่13ค่ะยังอยู่กับไซส์52นะคะสำหรับวงนี้ค่ะเป็นลาย infinity 3ชั้นนะคะก็ค่อนข้างหน้ากว้างแต่ว่าไม่เต็มข้อนิ้วรู้สึกกำมือได้สบายมากกว่าเดิมค่ะนี่ค่ะแล้วก็ขาแหวนนะคะเป็นลายเกลี้ยงแบบเงาเงาล้วนๆไปเลยนะคะแล้วก็มาจับรวมกันไว้ที่ท้องแหวนแบบนี้เลยค่ะ ทอง2สลึงหน้ากว้างไซส์53แบบที่14แล้วนะคะสำหรับวงนี้ก็จะมีความที่แบบว่าดูเหมือนแบบแหวนหัวโป่งธรรมดาแต่ลวดลายเนี่ยไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างดูทันสมัยแล้วก็แฟชั่นมากขึ้นดูการตัดลายนะคะตัดได้สวยงามมากแล้วก็ขึ้นไฟเล่นเงามากๆอีกหนึ่งวงค่ะ แหวนทอง2สลึงแบบที่15ค่ะสำหรับแบบนี้นะคะก็หน้ากว้างเช่นกันค่ะประมาณเซนนิดๆนะคะแต่ว่าก็จะไม่แบบ ตะโกนนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ขาแหวนค่ะจะเป็นงานทับลายนะคะเป็นงานทับลายซึ่งแบบเป็นลายตารางแบบนี้ค่ะ4ก้านนะคะแล้วก็จับท้องแหวนแบบชิดกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แหวน2สลึงแบบที่ 16 นะคะสำหรับวงนี้ค่ะก็มีหลายไซส์อยู่เหมือนกันนะคะ วงที่โอสวมใส่เนี่ยก็จะอยู่ที่ไซส์ 53 ค่ะ ซึ่งจะใส่นิ้วกลางโอได้พอดีเลย หน้าค่อนข้างกว้างค่ะ แล้วก็เป็นลายหนึ่งที่เหมือนแหวนลูกคิดแหวนเกลี้ยงค่ะ แต่นำมาซ้อนติดกัน 3 ชั้น โดยที่เราเรียกว่าแหวนกิฟเนื่องจากว่าเขามีกิฟทองแบบนี้นะคะ หนีบติดกันเอาไว้ค่ะนี่ค่ะ ก็ยังคงเป็นแหวนที่ ยังคงได้รับความนิยมแล้วก็ขายดีอยู่นะคะ 2 สลึงแบบที่ 17 ค่ะสำหรับวงนี้ค่ะ แหวนหน้ากว้างอีกหนึ่งวงนะคะ มาในโทนสไตล์แบบคล้ายๆแหวนเกลี้ยง แต่ว่ากว้างมากๆค่ะ ตัวนี้ตัว บริเวณตรงกลางค่ะ จะเป็นงานพ่นทรายแบบขนแมวขอบตัดเงานะคะ ซึ่งจะเงามากๆ มันไม่ใช่การตัดเงาธรรมดานะคะ จะมีการเล่นแบบเป็นแบบช่อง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 ด้วยเห็นไหมคะ มันจะดูเป็นเหลี่ยมๆตรงบริเวณขอบนิดนึงนะคะ ตัวนี้ เผื่อไซส์กันนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติท่านใดแบบสั่ง สมมติเราปกติเราใส่นิ้วกลางเนี่ยสักประมาณ 52 ก็เผื่อสัก1เบอร์ เพราะว่าเนื่องจากหน้ากว้างของแหวนเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆค่ะ จะทำให้เวลาเราสวมใส่เนี่ยมันจะกินไซส์ไปนิดนึงนะคะ ไอ้ที่เราเรียกว่ากินไซส์กินไซส์นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ นะคะ สวยมากๆ ไปดูกันวงถัดไปนะคะ แหวน2สลึงแบบที่ 18 ค่ะสำหรับวงนี้ค่ะ ก็จะเป็นงานที่เป็นลายใบไม้นะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยเรียกว่าใบมะกอก แล้วก็เป็นงานที่ไขว้กันขึ้นบนแล้วก็ลงล่างนะคะ ขาแหวนค่ะ มันก็จะเป็นงานแบบ ทับลายนะคะ นี่ค่ะ 3 เส้นนะคะ แล้วก็ไขว้ลงมารวมกันด้านล่าง ด้านหลังก็จะเป็นงานประมาณนี้นะคะ จับมือกำมือได้สะดวกมากๆค่ะ แต่ว่ายังคงความที่หน้ากว้างแล้วก็เป็นแฟชั่นใส่สวยเก๋แบบนี้เลยค่ะ 2 สลึงไซส์ แบบที่ 19 แล้วนะคะ ข้ามมาที่ไซส์ 54 กันเลยนะคะ อีกหนึ่งลวดลาย ลายหัวใจปกติแล้วก็จะแบบว่าเป็นดวงเล็กๆนะคะ ไม่ตะโกนแบบนี้นี่ค่ะ ก็จะเป็นหัวใจดวงค่อนข้างใหญ่นะคะ หน้าแหวนเป็นงานจิกเพชรแล้วก็ตัดลาย ขาแหวนเป็นแหวนเกลี้ยง 3 วงค่ะ ซ้อนลงมาแล้วก็ทำเป็น V shape ลงมาที่ท้องวงนะคะ เป็นงานเกลี้ยงๆเลย ใส่แล้วก็กำนิ้วสะดวกสบายถึงแม้ว่าจะหน้ากว้างนะคะ ได้ความแบบเก๋แฟชั่นด้วย 2 สลึงแบบที่ 20 ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะทรงใบไม้นะคะ ไขว้กันแบบนี้ไขว้กันแบบนี้นะคะ เต็มหน้านิ้วพอสมควรเกือบถึงข้อพับของนิ้วเลยนะคะ นี่หน้ากว้างก็ว่ามีแบบ2 เซนกว่า โอ้3 เซนเลยนะคะ หน้ากว้างทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่3 เซนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นใบไม้ซึ่งแบบเขาจะแยกเป็นกลีบๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูที่ตัวก้านแหวนกันบ้าง ตัวนี้ก็จะใช้ก้านแหวนเป็นแหวนเกลี้ยงนะคะ ไม่ตัดลายไม่ทับลายใดๆเลยนะคะ ท้องแหวนแล้วก็มาบรรจบท้องแหวนตรงนี้ไขว้ขึ้นไปเป็นอีกหนึ่งใบ สวยมากค่ะสำหรับวงนี้นะคะ สวยตะโกนจริงเต็มนิ้วจริงๆ ใครชอบแบบแหวนหน้ากว้างๆ แล้วก็ขนาดนิ้ว 53 54 เนี่ยใส่สบายๆ สวยๆ เก๋ๆ แบบนี้เลยค่ะ วงนี้ค่ะแบบที่ 21 ค่ะ ไซส์ 54 นะคะ เราเรียกแหวนวงนี้ว่าลายปีกนกค่ะ แล้วก็เป็นงานที่ทำสีแบบสองกษัตริย์ ซึ่งแบบจริงๆแล้วแบบถ้าทำเป็นสีทองล้วนๆก็สวยนะ แต่ว่า ส่วนตัวโอแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าหน้าร้านเนี่ยขายดีกว่าก็จะเป็นงานสองสีแบบนี้นะคะ ซึ่งจะได้รับความนิยมกว่า แล้วก็งานมันดูเป็นมีมิติมากกว่า ซึ่งแบบเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆก่อน หลายๆท่านเนี่ยจะชอบถามว่าไอ้ตรงขาวๆเนี่ยเป็นฝังเพชรหรอ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ เป็นงานแบบเลเซอร์ทองคำขาวชุบหน้าขาวลงไป แล้วก็ตัดลายให้มันเงาแบบเงาวับๆแบบนี้นะคะ เหมือนเราใส่เพชรเลยนะคะ ดูใกล้ๆก็สวย ส่วนท้องแหวนขาแหวนนะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นก้านแบบแบนๆให้เป็นลายเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ลงไปจบที่ท้องวงแบบนี้นะคะ ลักษณะการใส่แหวนวงนี้เนี่ยกำนิ้วง่ายไหมถือว่าง่ายนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปัญหาของการใส่แหวนนิ้ว แหวนหน้ากว้างๆเนี่ยคือการที่มันหน้ากว้างมาก แล้วก็ท้องแหวนเนี่ยมันจะหนาใช่ไหมคะ เวลาเรากำนิ้วมันจะยาก ฉะนั้นเนี่ยเวลารีวิวเนี่ยโอ้จะรีวิวให้ดูด้วยว่าเวลาเรากำนิ้วหรือว่าจับนู่นทำเนี่ยมันจะลำบากไหมนะคะ ก็คือว่าหน้ากว้างขนาดนี้ท้องแหวนหนาขนาดนี้สามารถกำนิ้วอะไรได้สบายมากค่ะ ต่อกันที่ลายที่ 22 นะคะ วงนี้ก็จะเป็นแหวนแบบดู ทันสมัยดูรุ่นใหม่หน่อยค่อนข้างโปร่งนะคะ แล้วก็หน้าค่อนข้างกว้าง บริเวณตรงกลางค่ะจะทำเป็นลายคล้ายๆลายจีน เป็นพวกแบบงานลายจีนอะไรประมาณนี้นะคะ สวยมากๆ แล้วก็ยุบกลางลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอบจะยกขึ้น เดี๋ยวโอ้ถอดออกจากมือกัน นะคะนี่ค่ะ มองด้านข้างนิดนึงนะคะ ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบฉลุลายลงไปนะคะ จะมี slope ลงไป แล้วก็ขอบเนี่ยเหมือนจะถูกยกขึ้นนิดนึงนะคะ ด้านข้างค่ะ จะเป็นเหลี่ยมลุ้งประมาณนี้ ตัดลายลุ้งนะคะ ตัดรอบวงแบบสุดๆจริงๆ ซ้ายขวาหน้าหลังมีการตัดลายอย่างสวยงามค่ะ แล้วก็ไซส์ที่สวมใส่อยู่นี้นะคะ เป็นไซส์ 54 ค่ะ ก็ เนี่ยแน่นอนค่ะ เพราะงานหน้ากว้างเราเผื่อไซส์สักเบอร์หนึ่งอย่างน้อยๆเนาะ จะได้ใส่แล้วรู้สึกสบายค่ะ หน้ากว้างวงนี้อยู่ที่กี่เซนติเมตร ปึ้ง อ่ะ 1.2 นะคะ วัดให้ท่านผู้ชมดู 1.2 ประมาณนี้เลยค่ะ ใส่ก็กำนิ้วเป็นยังไงบ้างก็ดีนะคะ ไม่รู้สึกอึดอัดนี่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเลือกใส่ไซส์ที่หลวมกว่านิ้วตัวเองนิดหนึ่งด้วยนะคะทำให้แบบทำอะไรสะดวกมากขึ้นนี่ค่ะแหวน2สลึงแบบที่ 23 ค่ะ เป็นลาย Infinity ลูกศรหัวใจนะคะ ก็น่ารักอีกหนึ่งแบบค่ะสำหรับวงนี้หน้าก็กว้างนะคะ อย่างที่บอกค่ะในคลิปนี้ถ้าหน้าเล็กๆไม่ค่ะ หน้าเล็กๆไม่มีนะคะ มาแต่ตุ้มๆปิ๊กบิ๊กทั้งนั้นนะคะ ประมาณ2เซนติเมตรค่ะ นี่เลยนะคะ แต่วงเนี้ย ถึงแม้ดูหน้าด้านหน้าจะค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ว่า ด้านไหล่ด้านข้างอะไรเงี้ยไม่ได้ทำให้เราอึดอัดเลยนะคะ เพราะว่าก้านค่อนข้างจะ slope เร็วแบบคือใช้ก้านแบบลงมาเป็นเส้นเล็กๆเลยนะคะ สบายๆ2เส้นนะคะ นี่ ก็เกลี้ยงเงาๆใส่แล้วก็ไม่บาดด้วยนะคะแล้วก็ด้านหน้าดูเก๋ดูสวยแล้วก็ทันสมัยมากค่ะ สลึงแบบที่ 24 ค่ะ แหวนลายเลดโรมิโอนะคะ เป็นอีกหนึ่งลายที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆสำหรับไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมือหรือแหวนนะคะ ลายสวยมาก ตัวลายเนี่ยใช้เขาเรียกว่าลายบิดซ้อนค่ะ นะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นลายเรียกว่าบิดซ้อน แล้วก็ขอบก็จะเป็นแบบถ้าเป็นสร้อยข้อมือเนี่ยเขาจะใช้ขอบลายเบนนะคะส่วนถ้าเป็นแหวนเนี่ยเพื่อความแข็งแรงนะคะ เขาก็จะใช้เป็นแบบแหวนเกลี้ยงนะคะทำขอบเอานะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็จะมีการจบปิดงานอย่างสวยงามเห็นไหมคะ สวยมากนี่เลยนะคะ ด้านข้างของวงแหวนก็จะเป็นงานเงาเงาเกลี้ยงเกลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็มีอยู่หลายไซส์อยู่พอสมควรค่ะ วงที่โอสวมใส่ทดสอบให้ท่านผู้ชมได้สวมใส่เนี่ยก็เป็นไซส์ 55 นะคะ ใส่นิ้วกลางโอ้สบายๆอย่างหลวมเลยล่ะค่ะนะคะ แต่ถ้านิ้วชี้ก็กำลังดีกว่าค่ะ ประมาณนี้เลย มาถึงวงที่ 25 แล้วนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับน้ำหนัก 2 สลึงนะคะ อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปว่าคลิปนี้เราจะอยู่กันที่น้ำหนัก 2 สลึงเท่านั้นนะคะ แหวนหัวใจตะโกนมากค่ะสำหรับหัวใจดวงนี้นะคะ ใหญ่มาก แอบวัดให้ดูนิดนึงนะคะ ประมาณเกือบ 2 เซนเลยนะคะ 2 เซนนั่นแหละ รวมหัวรวมท้ายนะคะ สำหรับวงนี้มันต่างจากวงไซส์ 54 เมื่อสักครู่นิดนึง การตัดลายแตกต่างค่ะ อันนี้วงที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ในส่วนของขาแหวนนะคะ นี่ขาแหวนวงนี้จะเป็นงานเกลียวนะคะ เพิ่มความน่ารักลงไปอีกนิดนึง นี่ค่ะ อึ๊บ อ่ะ ชมก่อน ชมก่อน นี่สวยงามมาก กำนิ้วสบายสบาย สบายมากนะคะ นี่ อ่ะ ปุ๊บ ต้องมีค่ะ ต้องจัดค่ะ วงนี้ไซส์ 56 นะคะ มาชมแหวน2สลึงแบบที่ 26 กันนะคะ อีกแบบหนึ่งที่เก๋ๆค่ะสำหรับวงนี้นะคะ โอจะมีไซส์ 56 57 แล้วก็ 58 เท่านั้นนะคะ เป็นลายหัวเสือค่ะ แล้วก็บริเวณตานะคะ จะเป็นงานแบบลงยาสีเขียว จมูกลงยาสี ดำเนาะดำค่ะนะคะ ลายก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ใส่ดูดีมาก แล้วก็ค่อนข้างหน้ากว้างค่ะ ตั้งแต่บริเวณจมูกถึงหัวเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 2.5 ประมาณ 2.3 เซนติเมตรนะคะ สวยมากๆค่ะ ทันสมัยสุดๆ 1.3 เซนติเมตรค่ะสำหรับแหวนวงนี้นะคะ หน้าค่อนข้างก็ไม่กว้างมากค่ะ เป็นลายเก๋ๆอีกหนึ่งวงค่ะ ลายดอกกุหลาบนะคะ เป็นงานแหวนแบบตันค่ะ ด้านข้างฉลุลายน่ารักคล้ายๆใบไม้สวยงามมากนะคะ แล้วก็เป็นงานเงาล้วนๆเลยค่ะ ดูแบบ ทันสมัยแล้วก็ไม่ค่อยตกยุคง่ายนะคะ เวลาใส่ก็แป้งเปิ้งจะไม่เกาะง่ายๆด้วยนะคะ ใส่ก็จะมีเป็นขนาด 57 ค่ะ นี่เลย สลึงแบบที่ 28 นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นแหวนใจใจใจนะคะ แหวนหัวใจ 3 วง 3 ชั้นแบบนี้เลยค่ะ ขาเป็นแบบเงาเกลี้ยงนะคะ เงาเงาเกลี้ยงเกลี้ยงมันๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ไซส์ที่มีนะคะที่รีวิวอยู่นี้คือไซส์ 57 ค่ะ ค่อนข้างหน้ากว้างอยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณ 2.3 เซนติเมตรค่ะ ลายที่ 29 น้ำหนัก 2 สลึงค่ะ วงนี้ไซส์อยู่ที่ 57 นะคะ เป็นแหวนลายแหวนโป่งค่ะ หน้าลายสับปะรดนะคะ ก็จะแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งปกติเราก็จะเห็นแหวนแบบหน้าผู้ชายอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะตัดลายสวยๆ เก๋ๆ เงาๆ วิบๆ แบบนี้เลยค่ะ ท้องเป็นแบบงานเกลี้ยงนะคะ เวลาเราจับนู่นทำนี่เราจะได้รู้สึกว่าแบบไม่กลัวสึกไม่กลัวอะไรด้วยนะคะ เป็นแบบงานเกลี้ยงเลย สวยมาก ที่ 30 ค่ะ เป็นไซส์ 59 นะคะ ลายใกล้เคียงกับเมื่อสักครู่ค่ะ วงนี้จะเป็นแบบแหวนหน้าเท่ากันตลอดทั้งวงนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 1 เซนติเมตรค่ะ หน้ากว้างจะเท่ากันตลอดทั้งวงเลยนะคะ เดี๋ยวลองหมุนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตัดลายรอบวงแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไซส์อยู่ที่ 59 ด้านข้างนะคะ นี่แอบมีแบบตัดเหลี่ยมลุ้งให้ด้วยนะ ชัดไหมชัดแล้วนะคะ ตัดเงาแบบนี้ให้ด้วยโหแบบงานตัดทั่วตัวแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ ด้านในท้องนะคะ ก็จะเป็นงานเกลี้ยงๆเงาๆ สวมใส่สบายค่ะ เผื่อไซส์สักนิดนึงนะคะ สัก 1-2 เบอร์สำหรับคนที่จะใส่แหวนหน้ากว้าง แล้วก็กว้างเท่ากันตลอดทั้งวงแบบนี้นะคะ แบบที่ 31 นะคะสำหรับวงนี้ขยับมาอยู่ที่ไซส์ 60 กันบ้างนะคะ เป็นแหวนแบบจะเรียกว่าลายอะไรดี หน้าเขาเรียกว่าเต่าไปอะเนาะหน้ามันจะกว้างๆหน่อย แล้วก็ด้านข้างเนี่ย slope ลงนะคะ ไปจนถึงท้องแหวนเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ดูลายกันดีกว่า มีความพิเศษคือตัดลายทั่วทั้งวงเลยนะคะ สวยงามมากด้านข้างนี่ค่ะ ยังมีการแบบจิกเพชรนะ แล้วตัดเป็นเส้นแบบนี้ให้ด้วย สวยเก๋นะคะ แล้วก็ดูทันสมัยดูแบบไม่แก่มากเกินไปเนาะ เดี๋ยวนี้ลายทองแบบแก่ๆก็เริ่มแบบ ไม่เป็นที่ต้องการเท่าไหร่นะคะ ไซส์ 60 อีกหนึ่งวงค่ะ แบบที่ 32 นะคะ ตัดลายสวยๆ นี่ค่ะ ก็ชมความสวยงามกันให้เต็มตาเลยนะคะ เดี๋ยวโอซูมให้ดู นี่ค่ะสำหรับวงนี้เป็นไซส์ 60 ค่ะ ทองเกลี้ยงนะคะ ตัดลายสักครึ่งวงนะคะ เป็นการแบบทำลายขนแมวนะคะ แล้วก็ขอบเงา ด้านหน้าจิกเพชรค่ะ แล้วก็ตัดแฉกนะคะ สักทีค่ะ แหวนปีกนกไซส์ 60 ค่ะ นี่สวยมาก ปิ้ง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 ไซส์ 63 กันบ้างนะคะ ปกติแหละแหวนที่ใหญ่มากๆก็จะไม่ค่อยมีลายเก๋ๆสวยๆแบบนี้นะคะ ใครใส่ได้รีบมาจกกันที่ร้านได้เลยค่ะ แหวน 9 ชั้นนะคะ บริเวณตรงกลางมันก็จะเป็นแบบงานแบบดูเต็มๆหน้าหน่อยนะ คล้ายๆแบบเม็ดกลมๆ แต่ว่าที่เราเห็นสีขาวนี่เป็นงานแบบชุบสีขาวค่ะ แล้วก็สามารถกำนิ้วสบายนะ เดี๋ยวโอลองแบบขยับนิ้วขยับมือให้ดู เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยแบบไม่ได้เห็นของจริง แล้วก็ไม่ได้ลองสวมใส่ แล้วก็ดูรีวิวเนี่ยก็อยากจะทราบใน feeling ในการขยับมืออย่างที่โอบอกไปอะนะคะ ก็สามารถขยับกำได้สบายๆเลยนะคะสำหรับวงนี้ วงสุดท้ายค่ะลายใบมะกอกนะคะ ตัวนี้ตรงใบเขาจะเป็นแบบชุบสีขาวด้วย แล้วก็ตัดลายวิบวิบนิดนึงนะคะ แหวนจะเป็นงานแบบเกลี้ยงแล้วก็ตันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของขาแหวน ไซส์จะเป็นไซส์ 65 เลยนะคะสำหรับวงนี้นี่ค่ะ ก็ถึงขั้นต้องจับเอาไว้ เพราะว่าไม่งั้นมันหมุนแน่นอนค่ะ นี่โอเค สวยไหม ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ค่ะ รับชมกันไปแล้วนะคะ 35 ลายแหวนหน้ากว้างๆ ใส่กันแบบตะโกนตะโกนนิดนึงนะคะสำหรับแหวนทอง 2 สลึง 35 ลายค่ะ หวังว่าจะมีถูกใจท่านผู้ชมกันบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปเราจะได้รับชมแหวนหรือว่าสร้อยคอหรือข้อมืออะไรใดๆสวยๆติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ